สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของทุกๆวันที่ สิบห้า หรือ สามสิบ ของเดือน เราก็จะมีการประเมินสถานการณ์ภาพการผลิตภาพการตลาด เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพกว้างๆ และก็นำไปสู่การพิจารณาไปสู่การปรับแผนการผลิต แต่สำหรับประเด็นในคลิปนี้ ประเด็นที่เราจะนำเสนอก็คือ ในปีการผลิตหน้าเนี่ย พี่น้องชาวสวนโดยเฉพาะในส่วนของไม้ผล จะเจอปัญหาอะไรในด้านการผลิตและก็ในด้านการตลาด ผมก็ต้องนำเรียนเลยนะครับว่าสิ่งที่เราพอเห็นภาพแล้วก็มีประกาศเตือนจาก ทั้งในส่วนของราชการในส่วนของ นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญ แม้แต่เกษตรกรหรือชาวสวนเองก็เตือนกันไว้ ประเด็นเรื่องสำคัญในปัญหาด้านการผลิต นั่นก็คือเรื่องของภาวะภัยแล้ง ส่วนปัญหาด้านการตลาด ที่ผมเอง ประเมินแล้ว ก็ได้พยายามที่จะนำเรียนมาตั้งแต่คลิปที่ผ่านมา คือเราต้องเข้าใจครับว่าในฤดูกาลที่ผ่านมานั้น เรา ในส่วนของ ปริมาณผลผลิตเนี่ย เราอยู่ในปริมาณที่ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ พี่น้องเกษตรกรในกลุ่มของชาวสวนทุเรียนก็ทราบดีครับว่าผลผลิตในปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีผลผลิตที่หายไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในสภาพทุนที่เจ็บป่วย ล้มตายมีสภาพทรุดโทรมมีไม่ให้ผลผลิตมีผลผลิตก็หลุดร่วง เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้แหละครับจึงเป็นส่วนที่ทำให้ต้นเขามีกำลัง และมีความสมบูรณ์ย้อนกลับมา ประกอบกับในส่วนของไม้ผลอื่นๆ อย่างเช่นมังคุดก็มีปริมาณน้อยก็ทำให้ราคาแพง ในส่วนของเงาะเองก็มีผลผลิตน้อย เพราะฉะนั้นผลผลิตทั้งหมดในปีการผลิตนี้ที่น้อยเนี่ยมันก็จะไปพอกพูนอยู่ในปีการผลิตหน้า นั่นหมายความว่าปัญหาการตลาดก็คือผลผลิตจะออกมาอย่างต่อเนื่อง และก็มีกระจายทุกรุ่น อันเนื่องมาจากอะไร อันเนื่องมาจากสภาพดินฟ้าอากาศซึ่ง สนับสนุน เรามาย้อนดูข้อมูลกันนิดหนึ่งนะครับ ให้เข้าใจว่าในเดือนพฤศจิกาธันวาที่ผ่านมาเนี่ย เราเจอปัญหาอะไร เราเจอปัญหาฝนตก พฤศจิกาต้นเดือน ครับ ลมหนาวมา ไม้ผลออกดอก ปลายพฤศจิกา ฝนตก ธันวา มกรา ปรากฏว่าไม้ผลแทนที่จะออกดอกก็กลายเป็นแตกใบอ่อน แต่สำหรับปีการผลิตนี้คือ สองพันห้าร้อย หกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เราต้องมาดูครับว่าในส่วนของเส้นสีฟ้าเนี่ย คือผมเองนั้นขออนุญาตใช้ปีตารางจากปีปีเดิมนะครับ แต่อธิบายเพิ่มเติมว่า ใน ปีการผลิตนี้ ถ้าเราจะมาดูกันในส่วนของปริมาณฝน ปริมาณฝนในภาค ตะวันออก จะเริ่มเห็น ลดลงตั้งแต่ ปลายเดือนตุลา ซื้อเส้นสีฟ้านี้แล้วก็หมดที่ต้นเดือนพฤศจิกายน นี่คือปริมาณฝนในภาคตะวันออกแล้วก็ย้อยลงไปสู่ภาคใต้ ฝนก็จะย้อยลงไปสู่ภาคใต้ เพราะฉะนั้น เมื่อเป็นเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรารับทราบแล้วนะครับก็คือ ในส่วนของตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาไปจนถึง เมษา เราจะเข้าสู่ฤดูฝนก็เมื่อเดือนพฤษภาคมสิ่งที่จะเป็นปัญหาภาคการผลิตที่สำคัญมากที่สุดก็คือ ภาวะฝนที่ทิ้งช่วงที่ยาวนาน มันก็จะเกิดปัญหาอะไรเกิดปัญหาในด้านของ ปริมาณน้ำที่ไม่เพียงพอเพราะเกิดสภาวะ ฝนที่ทิ้งช่วงยาวนาน คือในบางปีเนี่ยเราจะพบว่าในพฤศจิกานั้นเขาจะตกมาถึงประมาณเกือบกลางเดือนหรือปลายเดือนพอมาถึงเดือนกุมภาเนี่ยก็มีฝนตกอีกนะฮะแล้วก็มาเมษาก็ฝนตกแต่สำหรับปีการผลิตที่กำลังจะก้าวต่อไปนี้ฝนจะทิ้งช่วงยาว ดังนั้นในส่วนของเหตุการณ์ตรงนี้มันก็จะไปถึงทางภาคใต้ด้วย ในส่วนของภาคใต้เองซึ่ง โดยส่วนรวมแล้วการออกดอกก็จะออกดอกอยู่ในช่วง ของเดือน มกรากุมภา ก็จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงอันเนื่องมาจากสภาวะฝนทิ้งช่วง เพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นตรงนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ ที่เราจะต้องประสบ นั่นก็คือเรื่องของสภาวะ ต้นทุนน้ำที่เรา ไม่เพียงพอ มีคำถามนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยในส่วนของพื้นที่การขยายการเพาะปลูก ไม้ผลของเราโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ย ไม่ใช่เพิ่มขึ้นแค่ธรรมดาครับมันเพิ่มขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เราโค่นยางปลูกทุเรียนโค่นมังคุดปลูกทุเรียนโค่นเงาะปลูกทุเรียนโค่นลำไยปลูกทุเรียนนั่นคืออัตรา พืชที่มีปริมาณการใช้น้ำสูงมาก เพราะฉะนั้นในส่วนของ ปัญหาใหญ่ที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องหันกลับมาดูแลก็คงเป็นเรื่องของ การต่อสู้กับสภาวะภัยแล้งซึ่ง มันเกี่ยวข้องกับแผนการผลิต ในคลิปที่ผ่านมาได้อธิบายไว้แล้วครับว่าถ้าท่านมีต้นทุนน้ำต่ำ ท่านก็จะต้องทำผลไม้ให้เก็บเกี่ยวให้เร็วอยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมและก็เมษายน แต่ถ้าเรามีต้นทุนน้ำที่ดีเราก็สามารถที่จะ ทำทุเรียนหรือทำไม้ผลให้ไปเก็บเกี่ยวอยู่ในรุ่นหลัง คือ มิถุนาหรือกรกฎา เพราะรุ่นธรรมชาติของเราอยู่ในเดือนพฤษภา ทีนี้ประเด็นมันก็มีต่อมาอีกครับว่า แล้วทำไม มันจะไปเกี่ยวข้องกับการตลาด เรื่องนี้สำคัญนะครับ ผมให้ท่านดูในประเด็นตรงนี้ครับว่า ในกรณีถ้าเดือน ตุลา ฝนทิ้งช่วงที่ปลายตุลาต้นพฤศจิกา การออกดอกของไม้ผลถ้าเป็นทุเรียนก็จะเป็นพฤศจิการุ่นใหญ่แล้วก็มาธันวาแล้วก็มกรา แต่ในส่วนของมังคุดเอง ซึ่งปีการผลิตที่ผ่านมาไม่ดก ก็จะมาออกดอกอยู่ที่ปลายพฤศจิกา ธันวามกราและก็กุมภา จะไม่มีการหยุดชะงัก นั่นหมายความว่าทุเรียนจะไม่มีการขาดรุ่น มังคุดก็จะไม่มีการขาดรุ่น มังคุดก็จะดก ซึ่งก็จะเป็นรุ่นตลาดรุ่นใหญ่คือเดือนพฤษภาคมเปิดเทอม นี่มันเป็นสูตรในตั้งแต่อดีตเพราะฉะนั้นประเด็นที่กำลังจะแสดงข้อมูลให้เห็นตรงนี้คือว่าจากสภาวะฝนทิ้งช่วงนี่แหละครับ จึงเป็นเหตุที่จะทำให้การออกดอกของทุเรียนต่อเนื่องไม่ว่ารุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่สอง รุ่นที่สามหรือรุ่นที่สี่ เขาจะออกดอกอย่างต่อเนื่องเลย พอออกดอกต่อเนื่องนั่นก็ว่าปริมาณการตลาดไม่ขาด เมื่อทุเรียนไม่ขาดรุ่นก็เป็นโอกาสในเชิงการตลาดของพ่อค้า นะครับอย่างเช่นรุ่นที่หนึ่งมีนาสองเมษาสามพฤษภาสี่มิถุนาห้ากรกฎาคม นี่คือภาคตะวันออกเพราะฉะนั้น ในกรณีเช่นนี้เนี่ย จะเป็นปัญหาด้านการตลาด คือ เมื่อทุเรียนไม่ขาดรุ่นหรือไม่ขาดช่วง ก็เป็นเรื่องของราคาที่อาจจะอ่อนตัวลงแต่อย่างไรก็ตามครับในด้านของกระแสปริมาณและในด้านความต้องการ ของทุเรียนนั้นมีสูงมาก ผม นำเรียนไว้ตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาครับว่า เวลานี้เนี่ยภาคตะวันออกเรา มีอัตราการขยายตัวของผู้รับซื้อคือเราเรียกว่าลงนะจากสามร้อยตู้สามร้อยลงไปเป็นห้าร้อย ปีที่ผ่านมาเป็นแปดร้อยลงเพราะฉะนั้นความต้องการของทุเรียนในตลอดระยะเวลายี่สิบวันเนี่ยในช่วงทุเรียนชุกๆคือเมษานี่แหละครับหรือพฤษภาเนี่ย ก็ไปได้ถึง สามแสน กว่าตันแล้วแค่ยี่สิบวันเพราะฉะนั้นถ้าเราบวกอีกยี่สิบวันเป็นสี่สิบวันเนี่ย การตลาดก็รองรับได้ นี่คือประเด็นที่ พูดถึงการรองรับผลผลิต แต่ปัญหาใหญ่มันอยู่ตรงจุดนี้ครับว่า ในเมื่อมันเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงยาวนาน เราจะเริ่มเห็นความเสียหายหรือความขาดแคลนน้ำ ตั้งแต่กลางเมษา โดยเฉพาะ ที่วิกฤตแต่ว่าบางพื้นที่อาจจะอยู่ได้ถึงประมาณต้น เมษาดังนั้นกลุ่มที่มีต้นทุนน้ำต่ำท่านจะตัดปัญหาเรื่องภัยแล้งได้ก็คือท่านจะต้องเอาผลผลิตมาให้เก็บเกี่ยวอยู่ในแค่ ไม่เกินสงกรานต์ ผลผลิตจะต้องมีปริมาณที่ไม่มากเกินไป อยู่ในระดับพอสมดุลกับต้น เก็บเกี่ยวให้เสร็จ เพราะว่าในส่วนของภาคตะวันออกเรานั้น บางพื้นที่ฝนจะเริ่มมาตั้งแต่หลังสงกรานต์ก็จะมีมาช่วยส่วนหนึ่งแต่ถ้าพื้นที่ส่วนใหญ่จะยาวไปจนถึงต้นพฤษภา สิ่งที่ผมกำลังอธิบายณเวลานี้คืออยากเตือนให้พี่น้องเกษตรกรได้เตรียมการล่วงหน้าว่า ถ้าท่านต้องมีการใช้น้ำในปริมาณที่มากท่านจะเอาน้ำมาจากแหล่งไหนอย่างไร และถ้ามันเกิดสภาวะภัยแล้งขึ้นมาคือฝนขาดน้ำขาดแคลนท่าน จะต้องจัดการอย่างไร นี่คือประเด็นที่เป็นปัญหาด้านการผลิต และก็ในส่วนของปัญหาต่อมาในด้านการผลิตก็คือในสภาวะตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยฝนทิ้งช่วงยาว ปัญหาใหญ่ก็คือในเรื่องของศัตรูพืชโดยเฉพาะในเรื่องของแมลง แมลงก็จะมีการระบาดที่รุนแรงไม่ว่าไรหรือไม่ว่าเพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นฝอย ในด้านของหนอนจะลดการระบาดลง แต่เพลี้ยแป้งจะรุนแรงขึ้นเพราะฉะนั้นศัตรูเหล่านี้แหละครับจะกลายเป็นปัญหาด้านการผลิตสรุปก็คือมีแค่สองประเด็นในด้านการผลิตคือเรื่องของต้นทุนน้ำกับปัญหาแมลงศัตรูพืช ส่วนปัญหาด้านการตลาดก็จะมีในเรื่องของปริมาณการออกดอกที่ต่อเนื่องผลผลิตไม่ขาดรุ่นราคาอาจจะอ่อนตัวลงแต่ไม่ใช่ว่าปริมาณจะล้นไม่มีครับความต้องการยังสูงอยู่ก็อาจจะเป็นส่วนที่ทำให้การซื้อ ของผู้รับซื้อ อาจจะมีเงื่อนไขมากขึ้นมี กติกามากขึ้นมีอะไรที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นราคาก็อาจจะอ่อนตัวลง นี่คือประสรุปประเด็นในสาระที่เกี่ยวข้องกับ ฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ชาวเราชาวสวนผลไม้เนี่ยจะต้องเตรียมการอย่างไรหรือจะประสบกับปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาหลัก และเราก็จะได้เอาข้อมูลเหล่านี้ไปสู่การประกอบพิจารณาในแนวทางการแก้ไข เรื่องของการแก้ไขนั้นมันมีมากมายหลากหลายครับผมยกตัวอย่างเช่น ทุเรียน ถ้าเรามีปริมาณน้ำต้นทุนต่ำส่วนหนึ่งเราก็ต้องแบ่งน้ำมาสำหรับทำทุเรียนให้เร็วขึ้น ส่วนที่สองเราก็ให้เขาพัฒนาไปรอจนกว่าสภาวะอากาศเอื้อมหน่วย แล้วเราก็ไปทำทุเรียนรุ่นหลัง คืออย่างกรณีรุ่นที่กำลังเก็บเกี่ยวเนี่ยนะครับ ธรรมชาติคือเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยฝนฟ้าเขาก็จะมาแล้วก็รอให้ฝนฟ้าเหล่านี้เป็นตัวช่วยในการดูแลผลผลิตมันก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เราทำได้ ในส่วนของตาการตลาดเราก็คงจะต้องใช้ต้นทุนที่สูงขึ้นจากการดูแลศัตรูพืชนะครับการพัฒนาคุณภาพ และปริมาณผลผลิต นี่คือสาระสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ